พฤติกรรมแปลก ๆ ของคนไทยในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ ภาพสะท้อนจากพฤติกรรมการขับขี่ของคนไทย เราจะเห็นได้ว่าสังคมปัจจุบันการใช้มอเตอร์ไซค์มีความสำคัญในการดำเนินกิจกรรมในด้านต่างๆ เป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความคล่องตัวสูง สามารถขับเคลื่อนไปยังที่ต่างๆ ได้อย่างไม่จำกัดความเร็ว ราคาไม่แพงเกินไป ค่าบำรุงรักษาและค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจะถูกมากกว่ารถประเภทอื่น
ยอดเลยยอดเลย แม่ เจ๋วจริงเจ๋วจริงยอด
มันด่าแล้วมันไม่ไปวะ
ทางหน้าทางหน้าทางหน้าโอ้ยอดเลย
เฮ้ย ลุงเท่มากเลย
พี่แบงค์อัดไว้อะ
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว เทพมากเลยอ่ะโอ้
แน่นอน
ให้เห็นป่าเขาลำเนาพานี่ดิโอ้ยลุงเขาสุดยอดเลย
นี่
ไปเรามามามาพอ
จาก คลิป YouTube เราจะเห็นว่าคนไทยให้ความสนใจในการขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบแปลกๆ เป็นอย่างมาก พฤติกรรมการขับขี่แบบแปลกนี้เป็นที่นิยมชมชอบของคนไทย ซึ่งอาจได้รับอิทธิพลจากเพื่อนหรือรุ่นพี่ที่เป็นแบบอย่าง ที่มีความเชื่อว่าพฤติกรรมเหล่านี้หากทำไปแล้ว ผู้คนจะให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหน จะถูกยกย่องหรือชื่นชมจากเพื่อน รุ่นพี่หรือบุคคลตัวอย่างในกลุ่ม รวมถึงอิทธิพลจากตัวของตัวเอง เป็นพฤติกรรมการเรียกร้องความสนใจส่วนบุคคลที่ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีจากคนในสังคม
เกิดตัวเองล้มตัวเองก็เจ็บเหมือนกัน
ค่ะ
มันไม่ใช่เจ็บแต่คนข้างๆแต่ตัวเองก็เจ็บ
อืม
ถ้ายิ่งเป็นรถสูงยิ่งไม่ใช่เจ็บอ่ะ ไปจริงๆนั่นอ่ะ
อืมถึงแก่ชีวิตเลยนะ
เออถ้าคน ไม่เมายาหรือเมาเหล้ามันก็ไม่ทำมันกลัวอยู่ แต่ถ้าคนพวกนั้นมันถึงจะคึกคะนอง คนนั้นเราไม่เท่าไหร่อ่ะ
พี่มองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่อันตรายเนาะไม่ใช่อันตรายแค่ตัวคุณเนาะแต่มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยเนาะอย่างเช่นปัดหน้ารถหรือว่าขี่เร็วเนาะอาจจะไปเฉี่ยวชนไม่ได้แค่มีแค่เราเจ็บแต่อาจจะทำให้คนอื่นเจ็บด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีแบบไม่สุภาพ
เคยเห็นแล้วก็ไม่ค่อยพอใจไงคืออันตรายนี่100%อยู่ละ ขับขี่แบบประมาทไง
我觉得这样做的话有点危险。
嗯，我不太喜欢这样的行为，我觉得这样做觉得很害怕，又或者是特别危险。
我认为这是不安全、最不安全的行为，因为这睡着开车，这样是对自己生命安全不负责任的一种行为。
การขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือเบื้องต้นเราต้องมีใบขับขี่ก่อน ใช่ไหมเราต้องไปทำใบขับขี่ก่อนที่เราจะขับรถ ไม่ใช่ว่าบางทีเราออกรถใหม่มาเนี่ย บางทีเจ้าที่เรียกเนี่ย เขาก็จะบอก อ๋อยังไม่มีใบขับขี่หรือระหว่างทำครับแต่จริงๆตามขั้นตอนเราต้องมีใบขับขี่ก่อนที่เราจะมาขับรถครับ ถ้ามันจะขับผิดปกติวิสัย คือคนทั่วไปอ่ะขับรถไปอาจจะ อ่านหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่น
ค่ะ
ถ้าหากมันเกิดอุบัติเหตุแล้วครับ คืออยากให้มีระเบียบวินัยในการ ใช้รถในท้องถนนน่ะ
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่ ยังไม่มีใครจะมาสนใจ ต้องไม่ลองไม่รวยเหมือนใครใคร